กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสมาสอบถามความฝันกับคุณป้าฝันแม่น ซึ่งแอดมินได้ยินข่าวมาอีกแล้วค่ะว่า คุณป้าฝันดี ฝันดีแรง แต่ว่าความฝันของคุณป้านั้นจะฝันดีแนวใด เราต้องไปสอบถามจากปากคุณป้ากันเลยค่ะว่า คุณป้าฝันดีแนวใด และมีเลขเด็ดตัวใดมาฝาก เอฟ ซี บ่ ไปกันค่ะ ไปฟังความฝันจากปากคุณป้าฝันแม่นกันเลยค่ะว่า คุณป้าฝันแม่น ฝันดีจั่งใด ได้เลขเด็ดตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝันว่าจังไดก็ป้า
โอ้ยฝันเห็นฝันเห็นยาเพิ่นมาเมื่อคืนนี่
ย่าแม่ของ
เออ จ้า ยา
สามี
ยาแม่
อืม
อันนี้เจ้าของก็เลยศูนย์แห้งศูนย์นับแต่ตะกี้แต่ก่อนก็คือบ่เคยมาคือจังมามื้อนี้คืนนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นอยากกินข้าวสากบ่เพิ่นมา
เพิ่นย้านบอกว่าบ่เฮ็ดเขาเฮ็ดข้าวสากให้เรากินที่นี่ <laughs> เลยมาเตือน
<laughs> อันศูนย์แห้งแห้งมื้อคืนศูนย์มาได้หายก็เพิ่น
เอาเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังให้จังไปศูนย์ให้เพิ่น
อันคันอันศูนย์ว่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนคือบ่เคยมาจักเทื่อบัดบัดยามนี้มื้อนี้คือจังมาก็เลยว่า
อ๋อ
อันเพิ่นมาสามคน เออ มาสามคนทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นทั้งป้านั่นล่ะมา
อืม
เออ มานำกันสามคนเพิ่นเสียเบิดทั้งสามเลยเด้
เสียเบิดทั้งสามคน
เสียเบิดทั้งสามคน
ห่วย
เพิ่นมาทั้งสามคนจังว่า
เพิ่นพากันมาท่วงเอาข้าวสากอีหลีตัวนี้ย้านบ่เฮ็ดได้กิน
มาตัวกระสากบ่มันแม่นเลขอยู่ซั่นบ่
แต่ว่าอยู่บ้านอยู่แถวนี่เพิ่นจะบ่เฮ็ดข้าวประดับดินบ่ปอย คือคือเฮ็ดเฮ็ดบุญข้าวประดับดินก่อนหน้านี้พากันเฮ็ดบ่
เพิ่นก็ บ่มี บ่มี
บ่มีเนาะจะจะเฮ็ดแต่เป็นข้าวสากเขาเขาใหญ่เลยเนาะ
มีแต่ซ้ำนี้ เออกับกับบุญเข้าพรรษาเข้าพรรษาออกพรรษากับข้าวสากแค่นี้ล่ะ
อืม โอ้เพิ่น
เพิ่นเอิ้นข้าวสากข้าวสาก
เพิ่นมา
ลาว
เพิ่นมาท่วงเอาเนาะ
จังว่าเพิ่นมาทวง
แต่ปอยก็เฮ็ดก็ปอยก็เฮ็ดทุกปีอยู่บ่แม่นบ่
อ๋อ ก็เฮ็ดเฮ็ดทุกปีอยู่
อืมมาทั้งสามคนเลย
ข้าวสากข้าวสากมาทั้งสามคน
อืม
มาทวงเอาข้าวสากบ่ก็เลยว่า <laughs> บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อมาทั้งสามคนจังซี่ก็เลยว่า
มาเทิงยา
มาทั้งย่ามาทั้งปู่มาทั้งป้าอีก
อืม
หรือเพิ่นมาให้เลขบ่กล่าวว่ามาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อลูกหลานเสียกสาบ่มีเงินมีทองไหนว่า
โอ้ปอยได้ว่าอยู่คำนี้
เออว่าว่าคำนี้มันนี่ก็จังได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
โอ
เพิ่นก็เลย้มาเมื่อคืนนี่
อืม พากันมาเบิด
สินอนแล้วก็สินอนก็กล่าว กล่าวว่ามาให้เลขให้หวยแหน่ลูกหลานอึดอยากบ่มีเงินใช้ข้าวสากไรว่านะมื้อคืนนี่
พากันมาเบิดทั้งสามคน
มาทั้งสามคนมาให้โชคให้ลาภแหน่ อันหวยอันวันที่สิบหกนี่มันสิออกตัวใดก็เลยว่า
อืม
เพิ่นก็เลยมาทั้งสามคน ก็ศูนย์แห้งก็ยังว่าศูนย์ให้เพิ่นปานนี้บ่จังสิมาจักกี้แตะกอนคือบ่เคยมาจักเทื่อ
ในความฝันนั่น
ในความฝันน่ะ
อื
เพิ่นก็เลยมาทั้งสามคน
ม
ศูนย์ให้เพิ่นแห้งในในฝันนั่น
เพิ่นบอกเลขบ่ล่ะบัดนี้
เพิ่นก็บ่บอกเลขได้ฮู้แต่ว่าเพิ่นมาสามคน
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังกับป้าอ๋อยเลยบ่คะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังมีแต่เจ้าของนี่ล่ะเป็นคนหาย
เป็นคนให้เป็นคนสวนนี่
อืม
เออเป็นคนหายเป็นคนศูนย์ให้เพิ่น
เพิ่น
ค่ะ
ก็เลยว่าห่วย ก็เลยว่าผู้ฝันเลขบ่คันแม่นฝันเลขก็ ความมีศูนย์มานำคือว่า ศูนย์เก้าสามไปแล้วแต่เมื่อคืนนี่ผู้ฝันเลข
โอ
อืม
คักๆแล้วเว้ยแนวนี้ว่า
้
ค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห่วย ตรงกับเลขดังเนี่ยนี่
เพราะว่า
เลขปูวัดโนนแดง
เพราะว่าอัน มันศูนย์แห้งนะแต่ของนี่ศูนย์แห้งศูนย์ว่าเพิ่นบ่มาจักเทื่อ เพิ่นมื้อนี้คืนนี้จังไดจังมา
อื
ค่ะ
ก็เลยว่านะ
ม
เพิ่นมาเพิ่นบ่ปากบ่เว้าเลยเด้
อืม
เพิ่นมานั่งเฮ็ดจะโคจะเคอยู่แซว
สิมาให้ก็บ่ว่า
บ่หายก็บ่หาย ก็เลยว่าห่วย
<laughs> สิมาบอกเลขก็บ่ได้ว่าบอก
บ่บ่ได้ว่าบอกก็เลยว่า
แต่ว่าหันศูนย์แห้งให้เพิ่น
ศูนย์แห้งให้เพิ่นก็เลยว่า
อืม
บอกกล่าวจังซั่นแล้วเพิ่นมาบอกเลขบอกหวยบ่
โอ้ศูนย์นี่มาจากบอกไว้เป็นคนศูนย์
ค่ะ
เออเป็นเป็นคนศูนย์
แม่นบ่ ก็เลยตีว่ามีศูนย์
เออมีศูนย์
เก้ามาแต่ไสเก้า
เก้ากับเพิ่นคนเฒ่า
โอ้
คนเฒ่าทั้งสาม
มีแต่ผู้เฒ่า
จ้ะคนเฒ่าทั้งสาม
เป็นเก้าแล้วก็มาสามคน
โอ้ยศูนย์เก้าสามแล้ว
<chuckles>
คิดว่า
ค่ะ
คันตีบ่ผิดเนาะ
ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปปูบ้านโนนแดงบ่ครับท่านผู้ชม
ศูนย์แล้ว
คลิปคลิปปู
พี่ มาสาม
มาสาม เออ
มา
คลิป
ผู้เฒ่ากับเก้า
สาม
คลิปปูบ้านโนนแดง
ผีง่าย
คนเฒ่ากับเก้าตัว
นั่นเพิ่นจะมี ข้างล่างจะเป็นศูนย์กับเก้าแล้วก็ต่อกันกับเลขสามเนาะ
เออ ศูนย์แห้งศูนย์อีหลีเหรอได้ให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มาจักเทื่อ คือมามื้อนี้ยามนี้เนาะก็เลยว่าจะกีดแตะกอนคือบ่เคยมา
อ๋อ
เขามารับลูกมาซา
มันรับบุญกระสากมาให้เลขนำบ่
เพิ่นมาให้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภคือจังบ่ให้เพิ่นขอนั่นล่ะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็ก็ขอเพิ่นนั่นล่ะเมื่อคืนนี้
เนาะ ขอโชคขอลาภกับเพิ่นเพื่อว่าจะมีเงินมีทองมาเฮ็ด
ซุ ซุมื้อก็บ่ได้ขอก็บ่ได้ฝันหยังหลายหลายมื้อมื้อมื้อคืนนี่ขอ
ตั้งแต่หนูถามหมูป่า
ตั้งแต่พุ่นนี่บ่เคยขอ พอขอเมื่อคืนนี่ล่ะจังจังได้มาฝันฝันเมื่อ
มาฟันมาขึ้นนี่
พอเที่ยงมาละครั้งหนึ่งครับแต่ต้นวีคพุ่นเนาะมาหาป้าป้าก็บ่ได้ฝันว่าซั่น
คืนนี่ บ่บ่ บ่ได้ฝันหยัง
บ่ได้ฝันว่าซั่น
บ่ได้ฝันบ่ได้บอกได้กล่าวนอนเลย มัน เมื่อยหลายนอนเลย
ก็คล้ายๆว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภคือว่าได้พอบ่อยบอกบอกไปว่า มาบอกเลขบอก เออ เพื่อว่าจะมาได้มีเงินมีทองมาแต่งเฮ็ดข้าวสากเขายังประดับดินให้กินจังซี่นะข้าวสาก
มาให้ มาให้โชคให้ลาภแหน่ว่ามาให้โชคให้ลาภแหน่มันยังบ่มีบ่มีเงินมีทอง
เฮ็ดบุญเฮ็ด ทาน
กล่าวว่าจังซี่เมื่อคืนนี่ก็เลยนอนลงแล้วก็ฝัน
อืม
ก่อนสิแจ้งแล้วได้ใกล้สิแจ้งแล้วได้ฝัน
อืม จำได้เป๊ะเลยแม่นบ่
จำได้เป๊ะว่ามาสามคน
อืม แต่เก่านี่สิฝันเห็นตั้งแต่อันพ่อบ้านป้าอ๋อยเนาะ
บ่ฝันเห็นดอก
แต่ว่าเมื่อคืนบ่มาครับมาแต่ปู่กับย่ากับป้า
บ่ มาแต่ปู่กับย่ากับป้า
อืมถึงเสียชีวิตไปเบิดทั้งสามคนแล้วครับ
เสียทั้งสามแล้ว
<laughs>
<laughs>
คือผีเพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภอีหลีบ่เนาะมาทวงนำ
เพิ่นมาทวงนำมาลาเพิ่นอยากกินข้าว
มาทวงก็มาให้โชคให้ลาภนำ
เนาะ
อยากกินข้าวแกกนำมาลาก็เลยมาหา
เออก็เลยมาหาเนาะคิดว่า
อื ม ป้าอ๋อยก็เลยจัดชุดใหญ่เลยครับมื้อนี้ จักหน่อยก็เตรียมตัวไหว้แล้วครับเพิ่นจะไหว้จักหน่อยนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะจุดธูปจุดเทียนเอื้อนเอาเพิ่นมาเอา
ก็มีก็มีส่ำนั้นล่ะ
อืมถือว่าเป็นเป็นโต๊ะใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชมใหญ่
เก่ามัน
เพราะว่าคันทั้งทั้งอีสานทั้งทั้งคนลาวนี่เพิ่นจะบ่บ่ค่อยเฮ็ดแนวนี้จะเฮ็ดของกินของอยากลงวัดลงว่าแล้วเพิ่นก็แจกเฮ็ดเป็นข้าวห่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แจก
มี
เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะแจกข้าวข้าวสาก แต่ว่าเห็นจะเห็นทั้งป้าอ๋อยเฮ็ดนี่เฮ็ดใหญ่ตลอดได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เอ้าตัวเลขก็จะมีประมาณนี้เนาะป้าเนาะ จะ
มีส่ำนั้นล่ะมันบ่ไหวมันคนเฒ่าศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ส่วนป้าว่านี่เป็นศูนย์เก้าสามแม่นบ่ แต่ว่าคันท่านผู้ชมมามักสามตัวก็ตัดเลนเอาเด้อครับท่านผู้ชมศูนย์สามสามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือว่าเก้าสามสามเก้า มีแค่นี้ครับท่านผู้ชมชุดเดียว ชุดเดียวเค็งๆเลยหรือว่าท่านใดว่าบ้าสามตัวมักแห้งว่าซั่นจัดตูมลงไปเลยครับศูนย์เก้าสามตรงกับเลขปูนวลแดง ปูนวลแดงนี่ครับ เจ็ดงวดละครับท่านผู้ชมที่เข้ามา งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างว่าจะเป็นแปดสามหรือว่าเป็นสามสองเนาะครับผมเนาะ ปรากฏว่าเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ให้ สี่ สี่เจ็ดสามแต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นเก้าเป็นศูนย์เก้าลาเลขเก้าก็ไปติดกับเลขสามครึ่งงวดที่ผ่านมาเป็นศูนย์เก้าสามเป็นตรงกับเลขป้าอ๋อยเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม ต้องพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวพระเจ้าใจเอ็ดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณป้าอ๋อยครับผมป้าฝันแม่น
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเด็ดให้ท่านผู้ชมแฟนช่องในเบิ่งได้ชมกันเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันเลยครับผม
แต่ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม บ่ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณป้าเพิ่นก็ได้แปลให้ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม ซึ่งคุณป้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีปู่ผีย่าผีป้า ที่ตายไปหลายปีแล้วบ่เคยมาหาจักเทื่อ คืนก่อนวันเขายายข้าวสาก เพิ่นก็ได้มาหาทั้งสามโต คุณป้าฝันแม่นก็เลยสูนให้บักอย่างคัก เทิงสูนเทิงเว้าเทิงร้าย เทิงถามว่าเป็นหยังคือ บ่เคยมาหาจักเทื่อ เป็นหยังก่อนสิยายข้าวสากคือได้มาหา สิมาทวงเอาข้าวสากบ่ หรือว่าสิมาบอกเลข ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชม ช่องไอสตาร์ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ค่ะ สวัสดีค่ะ